สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ที่สอบถามมาว่าเป็นปลัดอำเภอมีเวลาว่างไหมครับอ่าก็ขอให้ข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับปลัดอำเภอมีเวลาว่างนะครับ ก็เหมือนกับการรับราชการทั่วไปนะครับ จะแตกต่างตรงที่ว่าลักษณะงานของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายทะเบียนและบัตรเขาก็จะเข้างานตรงเวลานะครับ เพราะให้บริการประชาชนนะ ศูนย์แปดสามศูนย์ เข้างานเป๊ะนะครับ เลิกงาน สิบหกสามสิบ เป๊ะเลยนะฮะ เนื่องจากว่าทำต่อไปได้ครับ ระบบบัตรมันปิดนะครับ อ่า แล้วก็หลังเลิกงานก็ได้พักนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักมีเวลานะครับ อ่า ส่วนปลัดปกครอง ส่วนปลัดฝ่ายสำนักงานนะครับ ก็ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะทำงานตามเวลานะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นการให้บริการประชาชน ปลัดสำนักงานก็เป็นการ support นายอำเภอนะครับ ในการดูระเบียบวาระทำหน้าที่เป็นแม่บ้านของหน่วยงานนะครับ สำหรับปลัดสำนักงานนะครับ ส่วนพี่ปลัดศูนย์ดำรงธรรมนะฮะ แล้วแต่โปรแกรมนะฮะที่จะออกแบบนะครับ อาจจะรับเรื่องราวร้องทุกเช้านะครับ แล้วก็ลงพื้นที่ในช่วงบ่ายนะครับ หลังเลิกงานก็อ่าเลิกงานนะครับ หรืออาจจะกินเวลาไปบ้างนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีลงพื้นที่นะฮะ ก็จะมีแต่ปลัดฝ่ายความมั่นคงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำงานไม่ค่อนข้างค่อนข้างจะไม่เป็นเวลานะครับ อย่างเช่นว่า อ่า เขาอาจจะมาทำงานประมาณสายๆหน่อย เนื่องจากว่า ภัยความมั่นคงนะฮะ มันไม่ได้เลือกเวลาเกิดนะครับ ถ้ามันเกิดเหตุในพื้นที่ที่กระทบต่อความสงบสุขของประชาชนนะครับ ปลัดฝ่ายความมั่นคงก็จะออกไปปฏิบัติราชการนะครับ อาจจะกินเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องชดเชยนะครับ เวลาพักผ่อนนะครับ อาจจะไปทำงานสายบ้างนะครับ ก็อยู่ที่การวางแผนนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักเหมือนกับปลัดทุกฝ่ายนะฮะ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าก็อาจจะต้อง standby นะครับ ไปได้ไม่ไกลจากพื้นที่ หรือถ้าจะไปไกลจากพื้นที่ไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็อาจจะต้อง ฝากเพื่อนๆนะครับ ปลัดอำเภอนะครับ ซึ่งแต่ละอำเภอก็จะจัดเวรนะฮะ จัดเวรรักษาความสงบหรืออยู่เวรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับ ก็จะมีเวรอยู่แล้วนะครับ ก็จะ ปฏิบัติราชการแทนกันได้นะครับ ซึ่งสำคัญนะฮะ จะตำแหน่งไหนนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มีเวลาราชการนะครับ แปด ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่ความเป็นราชการก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ก็บริหารเวลาเอานะครับ ทำงาน แปด ชั่วโมงนะครับ แต่ความเป็นข้าราชการก็ อ่า ถ้ามีเหตุเพศภัยก็ เข้าไปดำเนินการไปบำบัดทุกข์ไปบำรุงสุขให้กับประชาชนไม่เลือกเวลานะครับ อ่า แต่สิ่งสำคัญนะ one hand for yourself นะครับ one hand for โดป้านะครับ อ่า ถ้าทำงานให้หลวงเยอะนะครับ อ่า ครอบครัวก็จะไม่มีเวลานะครับ หรือว่าเอาแต่เวลาครอบครัว อ่า ไม่เหลียวแลประชาชนผล ผลออกมาก็ไม่เป็นผลดีนะครับต่อทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะวันนี้ที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ